เฮ้ยดึกป่านนี้แล้ว เด็กๆ แล้วก็ลูกๆของฉันคงนอนหลับสบายกันหมดแล้วล่ะ ถ้างั้นฉันไปนอนบ้างดีกว่านะ
<laughs> นี่ คุณมิชิโกะคะ
ยีเจ้าของช่อง ถ้าจะมาก็ให้มันเสียงเบาๆหน่อยได้ไหมคนอื่นเขาหลับเขานอนกันหมดแล้ว
ขอโทษค่ะคุณมิชิโกะแต่อยู่ๆหนูก็คิดคอนเทนต์อะไรอย่างหนึ่งออกขึ้นมานะคะ
แต่นี่มันตี 2นะเจ้าของช่อง ฉันว่าเธอไปนอนแล้วอัดตอนเช้าจะดีกว่านะ บอกแล้วไงคนอื่นเขาหลับเขานอนกันหมดแล้ว แล้วจะว่าไปเธอจะอัดคอนเทนต์อะไรล่ะ
ก็คอนเทนต์ skin ในทารอตนะสิ วันเนี้ยเธอต้องเล่น skin คู่กับน้องเวนดี้ด้วยนะ
ก็บอกว่าวันนี้คนอื่นเขาหลับเขานอนกันหมดแล้วจะให้ฉันตีกับเธอทุกคลิปเลยได้ไงเจ้าของช่อง
ขอโทษที่ขัดจังหวะพวกเธอสองคนนะ แต่คุณแม่มิชิโกะคะ หนูยังไม่ได้นอนหรอกนะ
อ่ะวินดี้แล้วทำไมเธอไม่ไปนอน
นี่เห็นไหมวันนี้ยังไม่นอนเลยอัดการต่อได้สินะ
ลำบากฉันอีกแล้ว เดี๋ยวสิบอกว่าอัดตอนเช้าตอนนี้ทารามันยังไม่เปิด
สวัสดีทุกผู้มีเกียรติและผู้ติดตามที่น่ารักของเราทุกคนกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการรีวิว skin The Series กันเช่นเคยค่ะ และ skin ที่เราจะหยิบมารีวิวนี้นะคะ ก็มันเกิดจากการที่ว่าเราอะไปเปิดโตอินแล้วก็แบบไปเจอนักเล่นญี่ปุ่นนะคะ อยู่ๆเขาก็เอา skin อันนี้มาคู่กันนะคะ แล้วก็บางทีมันก็จะเกิดจากการคลิกในสิ่งที่สถานการณ์เล็กๆแต่อย่างเช่น เวลาไปกด 4v1 กับเพื่อนนะคะ แล้วก็เห็นเพื่อนกด skin มาแล้ว hunter ก็แบบมาหาพอดีมันแบบมันคลิกมันเฮ้ยมันใช่แล้วคู่นี้แบบเราคิดในใจว่าคู่เนี้ยได้คู่นี้มันได้คู่นี้มันปังแน่นอน ก็เลยบอกเพื่อนทุกคนว่าเอ้ยวันนี้มีคอนเทนต์ละทุกคนคอนเทนต์รวมตัวค่ะ TST รวมตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยได้คอนเทนต์มาเป็น skin ที่เราจะรีวิวนี้นะคะ เป็น skin ของนักกรมอุตุนิยมวิทยา ที่มีชื่อว่าวินเชสเตอร์นั่นเองค่ะ และ skin COA อันดับที่ 5 ออโรรานิรันดร์ของแม่สาวมิชิโกะปีศาจสองหน้าของเรานั่นเอง จริงๆ แล้วเนี่ยแรงบันดาลใจจากช่องเขาเนี่ยในหลาย ๆ คลิปนะคะ มันก็จะเกิดจากสิ่งเล็กๆแต่อย่างเช่น บางทีบางวันเนี่ยเบื่อๆเปิดYouTube มาดู ก็จะเจอ AMV ของตัวละครไอเดนที่เคยเล่นกันนะคะหน้าปกก็จะเป็น skin นี้อีกอันนึงพอมาคู่กัน เอ๊ะทำไมมันคู่กันได้อะคะ แล้วก็เหมือนเราทำคอนเทนต์บ่อยเกินไปจนกระทั่งคนที่อยู่ในเฟซของเราหรือว่าเพื่อนของเราเนี่ยแบบปิ๊งไอเดียคุณอะเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ แกทำได้ แกทำตรงนี้ได้อะไรเงี้ย หาจุดเชื่อมโยงกันแบบเพื่อนในเฟซเราเก่งมากๆเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไปรับชมในเกมกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลย Pei Lan-Wu ขอนำเหนอสำหรับใครที่ต้องการจะเติมเกม Identity V ขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund ใช้เพียงเลข UID และเซิร์ฟเวอร์เท่านั้น การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปีแล้วนะคะ และที่สำคัญจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย จริงเหรอ ไงล่ะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจ add ไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @gas top up อย่าลืม add กันด้วยนะ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up นะคะทุกคน skin สวยๆ มีคุณภาพแบบนี้ก็ต้องคู่กับร้านเติมเกมคุณภาพจริงไหม ถ้าทุกคนสนใจกันแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ กดเลยจะได้มาสนุกด้วยกันนะ เอาละค่ะ TST รวมตัวกันทั้งทีจะมาคอนเทนต์แบบธรรมดาได้อย่างไร วันนี้นะคะทุกคนเราได้พา ST Krin ST Kaken นะคะ แล้วก็ ST อะไรนะ
อ้าวคุณเจ้าของช่องจำชื่อคนที่ตี้ตัวเองไม่ได้แบบนี้เดี๋ยวก็โดนงอนเอาหรอกค่ะ
อย่าพูดแบบนั้นสิตานี้เขายิ่งเล่นทันอยู่ด้วย
งั้นก็ขอให้โชคดีนะคะคุณเจ้าของช่องฉันว่าตอนนี้ hunter ฝั่งเราเปิด ulti แน่ๆเลยค่ะ
พูดอะไรนะน้องเวนดี้เขาจะเปิด ulti ไปทำไม
มันก็มีแน่หรอกนะเจ้าของช่อง
เดี๋ยวสิแล้วทุกคนจะขู่หนูทำไมกันนะ <laughs> Oh my god อ่ะให้ทุกคนนะคะ เปลี่ยน skin กันเป็น skin ทองจำกัดของน้องเวนดี้กันก่อนนะคะ เอ้ย ST คาเคนคะคุณเหลือคุณคนเดียวแล้วค่ะ เป็นยังไง <laughs> ตีนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นตีคอนเทนต์ที่สว่างไสวที่สุดในเกมนะคะ <laughs> เป็นไง hunter ฝั่งนั้นละแสบตายัง <laughs> แสบตาตาบอดหรือยังครับนี่บอกเลยนะคะ ว่า skin นี้เนี่ยเขาเคยแอบคิดว่าเหมือนมามิโปโกะเหมือนกันนะ <laughs> ทักทาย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 ฉบับเซิร์ฟ global นะคะ ให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะ เล่นกันแล้วหน่อย <laughs> ไม่มีใครเล่นกับเราเลยอ่ะ เกอิชาคงมองหน้าเราว่า เล่นอะไร <laughs> ไงยังไงล่ะ มาปิโปโกะ3คนแบบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ skin อันนี้แกที่อยู่หน้าล็อบบี้เรามองว่าเหมือนแบบดวงจันทร์ดวงดาราอะไรแบบนี้เลยนะคะทุกคน น่ารักมาก เดี๋ยวสั่งจองเป็นน้ำหอมก่อนนะคะ เราจะให้คนนึงเนี่ยไปเตรียมที่โจนะ คนนึงปั่นไฟเนาะ อ่ะสำหรับใครที่ลืมไปนะคะว่าน้องเวนดี้เนี่ย skill ทำอะไรได้บ้าง อย่าลืมว่าขีดจากซ้ายไปขวาก็คือลมพายุ บนไปล่างหรือว่าล่างไปบนก็จะเป็นการบินอยู่ที่ว่าระยะที่จะสูงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นวงกลมก็คือการฮิวนั่นเองค่ะ ฝนฮิวเนาะอ่ะเดี๋ยวเรารีบปั่นไฟดีกว่านะคะ บางคนที่ได้เงินแล้วส่งเงินให้อัศวินได้เลยนะ โอเค ถ้าเล่นกับตี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ รู้ใจกันหน่อยค่ะ เพราะว่าเล่นด้วยกันบ่อยแล้วเนาะ ตรงนี้ที่โจ๊กสมบูรณ์แบบแล้วค่ะ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราพาน้องเวนดี้วิ่งก่อนนะคะ ดูเหมือนอีทากวาจะเป็น hunter ในตานี้ใช่ไหม
ดูเหมือนว่าจะใช่นะคะและฉันคิดว่าเขาน่าจะเอาลมมาแก้ทางพวกเราด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะลำพังแค่ที่โจ๊กตรงนี้นะคะ ก็วนได้เป็นชาติแล้วนะคะ แล้วก็ยิ่งมีลมของเราทั้ง3คนอีกนะคะ บอกเลยว่าน่าจะแบบจูได้ยันชาติหน้า <laughs> มันต้องมีการสับสนบ้างแหละว่าคนไหนราชาคนไหนวายขอโทษค่ะหนูขอโทษค่ะวาดก่อนวาดก่อนวาดก่อนอย่านะพี่คิดว่าพี่มีลมคนเดียวหรือไง <laughs> วิ่งแล้ววิ่งแล้วฝั่งตรงข้ามนี่ได้แผลกันไวดีนะคะ แต่ฝั่งเรานี่ก็คือแบบ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแต่อ้าวพูดยังไม่ทันขาดคำเลย คือตั้งแต่ที่เราเล่นมาเนี่ยผู้ติดตามของเราทุกคนในดับอนาถกันทุกคนเลยว้ายว้ายว้ายอย่าทำหนูเลยค่ะพี่กวาค่ะอย่าทำหนูเลยค่ะ ดูเหมือนว่าเราจะได้เงินซื้อน้ำหอมมาอีก2ขวดแล้วนะคะวาดทิ้งไว้ก่อนเลย อย่านะอย่านะอย่าคิดว่าพี่มีลมคนเดียวนะคะอ้าวผู้ติดตามหนูจะได้ลุกขึ้นมาบ้างไหมคะคือพี่กะให้ผู้ติดตามของหนูเนี่ยมีชีวิตชีวาในการวิ่งเดินตามราชากันหน่อยเหรออย่านะอย่านะอย่านะเอาพี่ตีอะไรพี่จะดักเหรอพี่จะดักเหรอ เราก็เดินข้ามกลับไปเลยค่ะ จริงๆน้องเวนดี้เนี่ยเราอยากล้างตู้น้องมากเลยนะ แต่คิดว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนไม่ค่อยได้เล่นน้องค่ะ เอาเวลาไปไต่หมอก็เลยแบบว่าไม่ได้สุ่มในไอดีหลักเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราใกล้สำเร็จแล้วค่ะ เราใกล้ได้เงินมาสุ่มน้องบรินฮิลแล้วก็ skin ของน้องสาวน้อยแล้วนะคะ ทุกคนรอดูกันด้วยนะ แล้วก็ถ้าทุกคนเนี่ยอยากให้เขาทำคอนเทนต์สนุกๆอะไรแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมแชร์กดไลค์อะไรกันด้วยนะคะ ขอโทษที่กลับมาช้าแล้วก็ลงคลิปช้าด้วย แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ให้กำลังใจกันนะจริงๆเลยนะ เห็นนะว่ามีโพสต์อยู่โพสต์นึงอะที่เขาบอกว่ามีใครมีไอดอลในใจบ้างไหมในด้อมเกม Identity V อะแอบเข้าไปอ่านมีชื่อช่องเขาด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะแอบแบบว่าเห็นอะไรงี้แต่ก็เห็นนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่มีกำลังใจในการทำคลิปมากเลยเอาละค่ะไหนๆเราก็ปิดเทอมมหาลัยแล้วอะเนาะเต็มที่กับคอนเทนต์เหมือนเดิมได้แล้วค่ะทุกคนมาจริงๆเราก็ค่อนข้างที่จะเต็มที่ทุกเกมเลยนะคะทุกคน <coughs> โอ๊ยเจ็บคอ ก็อารมณ์ประมาณว่าเขาอะค่อนข้างที่จะจริงจังกับการทำงานทุกคลิปเลยค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นคลิปที่ดีนะคะ พากย์เสียงก็พยายามอยากให้มีคุณภาพแล้วก็ gameplay อะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกันเนาะ แต่ว่าในความที่เวลามีน้อยก็เลยลงคลิปช้า ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะจ๊ะ เราพูดวนมา3รอบแล้ว อย่านะ อย่านะพี่ เอ้ย เราไปแล้วครับ เราไปแล้วจริงๆแล้วนะคะ เวลาเล่นทารอตเนี่ยเขาชอบเปลี่ยน skin แบบว่าพวกเข็มพวกน้ำหอมอะไรเงี้ยให้มันเข้ากับ skin ที่เราจะเล่น แต่ว่าวันนี้ลืม <laughs> real สุดๆวันนี้คือมาแบบ real มากแล้วผู้ติดตามหนูจะได้ลุกขึ้นมาบ้างไหมคะ คือพี่เอาแต่ผู้ติดตามหนูอ่ะพี่เอาพี่ข้ามเองพี่ก็ไปไม่ได้เองอ่ะพี่ จริงๆแล้วนะคะเขาไม่ต้องข้ามก็ได้ค่ะ เขาสามารถใช้ลมอะไรเงี้ยเพื่อข้ามให้ไวขึ้นได้นะคะ จริงๆไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถแก้ทางได้ไม่ยากค่ะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เขาจะไม่เอาอีทากวามาเลยนะ เพราะว่าค่อนข้างเล่นยากเลยค่ะ แต่สำหรับคนที่เป็น Pro Player อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะทำได้ไม่ยากอะเนาะ เขาไม่ได้บอกว่าคนนี้ไม่เก่งนะ ก็เก่งแต่ว่า ตัวของเขามันมี3ตัวเลยอะมันก็ค่อนข้างที่จะใช้ skill แล้วก็หมดยากด้วยอะเนาะ ตอนนี้นะคะเขาวาดทิ้งเอาไว้ก่อนเลย ใช้ไม่ได้ใช้ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าดูเหมือนว่าลมสูงน่าจะไม่ต้องใช้ละมั้ง เพราะว่าตรงนี้อ้าวคือเดี๋ยวนะเขาแค้นอะไรผู้ติดตามหนูกันหรือเปล่าอะคือผู้ติดตามหนูลุกขึ้นมานี่คือเขาไม่เดินหาเรานะเขาเดินหาผู้ติดตามเลยนะเนี่ย <laughs> สงสัยน่าจะแค้นจริง
นี่คุณเจ้าของช่องคะผู้ติดตามคนนั้นก็คือฉันอีกคนนะคะ คุณจะพูดแบบนั้นจริงๆเหรอ
โอ้แม่ขอโทษแม่ไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนั้นน่ะ
นี่คุณราชาเวนดี้คะ คุณต้องการของอะไรเพิ่มอีกไหม
โอ้เสียงใครเนี่ยจริงๆไม่ต้องก็ได้นะคะ ตอนนี้ของยังใช้ไม่หมดเลย <laughs> ตอนนี้น้ำหอมคนได้ยังใช้ไม่หมดเลยเอามาวางเป็นสแปมไว้ก่อนก็ได้ค่ะ จะมีอยู่ตาหนึ่งที่เขารู้สึกว่าสุ่มเจอผู้ติดตามจากแบบว่า จากโซโล่อะไรเงี้ย แล้วก็ให้คนคนหนึ่งอ่ะเป็นอัศวินให้ ตอนนั้นแบบว่าเป็นคลังแสงเลยค่ะโอเค เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ดูเหมือนฝั่งตรงข้ามจะล้มกันหมดแล้วนะคะ มีของอยู่ในใจแล้วก็บอกรักอีทากวายโดยไม่ทันตั้งตัว มีโพไซดอนวอชอยู่ในมือ แล้วก็ดูเหมือนลมหวนของเราจะยังไม่หมดนะคะ แต่มามิโปโกะสองคนกำลังวิ่งตามเราอยู่แบบ เอ้ย จะได้ลุกขึ้นมาไหมผู้ติดตามของฉัน ไม่นะฉันโอ้โห ไม่ได้ลุกเลยแน่เลยดูจากสภาพร่างกายแบบนี้แล้ว ฉันน่าจะต้องวิ่งอยู่คนเดียวทั้งเกมอะไรแบบนี้แล้วเหรอ เดี๋ยวใช้นาฬิกา Poseidon Watch ก่อนแล้วกันนะคะทุกคนเพื่อเป็นฉันจะย่องทำไมหรอกคือเหมือนเป็นการยื้อเวลานะคะ เพราะว่าผู้ติดตามของเราเนี่ยยังไม่ลุกขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะพยายามยื้อให้ได้ก่อนนิดนึง ให้ผู้ติดตามเนี่ยซื้ออะไรนะ perfume มาให้เราก่อนนะคะ ก็พวกน้ำหอมมาทิ้งไว้อ้าว คือผู้ติดตามหนูให้เขาลุกขึ้นมาหายใจแล้วก็ผสมขวดยาก่อนก็ได้นะพี่ ใจอ่ะ <laughs> ทำไมน้องเบอร์สองน้องเบอร์สองคือโดนลูกหลงไปแล้วนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูเหมือนฝ่ายตรงข้ามก็น่าจะ มีการยื้อเกมได้อีกนิดหน่อยโอเคโอเคโอเค ไม่น่านานมากค่ะ เดี๋ยวเราวนอยู่ตรงนี้โอ้ตรงนี้วนได้ชาติอ๋อพี่ดักเหรอพี่อย่าดักพี่อย่าดักตอนนี้นะไม่มีอะไรจะเล่นแล้วค่ะน้องจันอ่ะ พี่คะให้ผู้ติดตามหนูขึ้นมา ชมโลกอะไรอย่างงี้บ้างก็ได้นะคะพี่โลกนี้มันก็ไม่ได้โหดร้ายไว้ซะตลอดหรอกนะ เขาข้ามเองแล้วคือเขาก็ข้ามกลับเองไม่ได้นะคะทุกคน ก็ไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้เราเหมือนกันเราก็ไม่รู้จะทำอะไรละคือชิวจัดอะอีกคนนึงคือปั่นแล้ว มา ขอใช้น้ำหอมอีกครั้งหนึ่งหน่อยเรียบร้อย Victory ค่ะ เฮ้ย Geisha เปิด ulti จริงด้วย ไม่น่าไปท้าทายเขาเลยอะ ก็จบแล้วนะคะทุกคนกับคอนเทนต์ทารอตของเราในวันนี้เป็นไงบ้างชอบกันหรือเปล่า รู้สึกคู่นี้ก็ดูแปลกใหม่ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่า คู่นี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นจุดกำเนิดของโตอินใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าเห็น player ของ Japanese เนี่ยเขาเล่นกันนะคะ ก็น่ารักแล้วก็พอเข้าไปเล่นจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าไม่ปังนะ ปังจริง คือสวยมากสอง skin นี้พอคู่กันแล้วแบบแม่ลูกฉ่ำมากแม่ แบบทุกคนเคย ได้ยินเพลงสองบุตรีไหมคะ นั่นแหละพอเห็นแล้วแบบมีความแบบดวงจันทร์นุ่มละมุนมากนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่อยู่ด้วยกันจนถึงวันนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
현시자가 크리스마스 이브.
Feliz Navidad, Feliz Navidad. I can feel the evil coming, but Felix never bad.
오늘은 특별한 날 그 누구도 훔칠 수 없어. 그림자들이 날 덮쳐.
Let me sing a Christmas song.